สวิตช์ ไอ โอ ที ของ HiView นะครับ รุ่นนี้ สาม แก๊กนะครับสำหรับเปิดไฟ นะครับได้ สาม จุดด้วยกันนะครับ อันนี้ผมมา ใส่กับ Magnetic สำหรับเปิด ปั๊มน้ำนะครับ รดต้นทุเรียนด้วยนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ อันนี้เปิดปั๊มน้ำนะครับ ครับ สังเกตจะได้ได้ยินเสียงแมกเนติกดังนะครับ อันนี้ปิดไฟนะครับ เปิดไฟ เปิดไฟนะครับ เป็นสวิตช์ ไอ โอ ที นะครับ ของ HiView ตัวนี้นะครับ ใช้ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ การใช้งานนะครับ สามารถควบคุมผ่าน Wi-Fi ควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้จาก ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ การใช้งานก็ใช้กับ แอป HiView ไอ โอ ที นะครับ แอปตัวนี้นะครับ เป็นแอปที่สำหรับ ใช้งาน สวิตช์ ไอ โอ ที ตัวนี้นะครับ ถ้าเปิดเข้ามานะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มด้วยกันนะครับ ก็จะมีเปิดปั๊มน้ำ ไฟหนึ่ง ไฟสองนะครับ ตอนนี้ไฟหนึ่งเปิดอยู่นะครับ ก็สั่งปิดได้นะครับ เปิดนะครับ เปิด ปิด ถ้าเปิดปุ่มจะเป็นสีฟ้านะครับ เป็นสวิตช์แบบสัมผัสนะครับ ถ้าปิดจะเป็นสีแดงนะครับ นะครับ ก็จะได้ยินเสียงดีเลย์ดังป๊อกแป๊ก แบบนี้นะครับ อุปกรณ์นี้ใช้กับแอปตัวนี้นะครับ HiView ไอ โอ ที นะครับ ตัวนี้ครับ แอปต้นฉบับเป็นของตูย่านะครับ ตูย่าจากจีนนะครับ อันนี้สามารถใช้ร่วมกับ Google Assistant ก็ได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงนะครับ ลองดูนะครับ เปิดไฟหนึ่ง
โอเค กำลังเปิดไฟหนึ่ง
นะครับเขาก็เปิดนะครับ เปิดไฟสอง
ได้เลยกำลังเปิดไฟสอง
นะครับ ปิดไฟหนึ่ง
ได้เลยกำลังปิดไฟหนึ่ง
ปิดไฟสอง
ได้เลยกำลังปิดไฟสอง
เปิดไฟ
รับทราบกำลังเปิดไฟสองดวง
เปิดปั๊มน้ำ
โอเคกำลังเปิดปั๊มน้ำ
ปิดปั๊มน้ำ
รับทราบกำลังปิดปั๊มน้ำ
นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าจะต่อกับปั๊มน้ำแนะนำให้ต่อกับแมกเนติกนะครับไม่ไม่แนะนำให้ต่อกับปั๊มโดยตรงนะครับเพราะว่า ตัวนี้รับโหลดได้ เหมาะกับหลอดไฟแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ใช้กับ อินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับตัวนี้นะครับ เป็น Tenda นะครับอุปกรณ์ เป็นเราเตอร์ซิมนะครับของ Tenda นะครับ นี่ครับ เราเตอร์ซิมของ Tenda รุ่นนี้สามารถต่อโทรศัพท์ภายนอกได้นะครับนะครับ โทรได้นะครับ แล้วก็ต่อกล้อง wifi สามร้อยหกสิบ องศาของ HiView ด้วย นะครับ โทรศัพท์ตัวนี้สามารถโทรได้นะครับ นะครับเป็น เราเตอร์ใส่ซิมนะครับใส่ซิม ตอนนี้ใส่ซิม True นะครับเป็นซิมเทพซื้อมาปี ค่าบริการต่อปีปีละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับใช้เน็ตได้ไม่อั้นนะครับแล้วก็โทรได้ไม่อั้น เราเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถใส่ซิมเข้าไปนะครับ แล้วก็ ที่บ้านก็ใช้ Wi-Fi ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้กับอุปกรณ์ Wi-Fi ได้ พวกกล้องพวก โทรศัพท์มือถือแล้วก็ทีวีนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็เป็นสมาร์ททีวีก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าเราเตอร์ซิมนะครับ เดี๋ยวเราลองโทรดูนะครับ นะครับติดแล้วครับ อ้าว แล้วรุ่นนี้สามารถโทรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรดูนะครับ นะครับโทรแล้วครับ โทรได้นะครับ เป็นเราเตอร์ซิมที่สามารถใส่ซิมปล่อย Wi-Fi แล้วก็ใช้เป็นโทรศัพท์พื้นฐานได้ด้วยนะครับเราเตอร์ตัวนี้ครับ โอเคครับ ผมวางสายก่อนนะครับ